สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เอาแล้วไง มิกค์ ทองระย้าโผล่หยอดคำหวานใส่ฐิสาทำแฟนๆกรี๊ดสนั่น เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันดีสำหรับมิกค์ ทองระย้า พระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามิกค์ ทองระย้านั้นมีผลงานอย่างมากมายในวงการมาแล้วนับไม่ถ้วน และถึงแม้ว่ามิกค์ ทองระย้าคิวนานจะแน่นแค่ไหน แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย นั่นก็คือการดูแลคุณแม่ ซึ่งหากเมื่อไหร่ที่ว่างจากการทำงานหนุ่มมิกก็มักจะกลับไปดูแลแม่อยู่เสมอๆ จนทำให้ตอนนี้หนุ่มมิกค์ ทองระย้ายังครองตัวโสด ล่าสุดทางด้านมิกค์ ทองระย้าโผล่หยอดคำหวานใส่นางเอกดัง ฐิสา วลิตฐิสาได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเอง พร้อมระบุข้อความว่าไม่อยากให้คิดมากแต่อยากให้คิดถึง ซึ่งงานนี้ทางด้านพระเอกดังอย่างมิกค์ ทองระย้าได้เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีฐิสาวลิตฐิสาเอาไว้ว่าคิดถึงแล้วเนี่ยโดยทางฐิสาเองก็ได้ตอบกลับไปคิดถึงก็มาหา พร้อมซี่โครงหมู บวกผักสลัด บวกน้ำผลไม้สลัด บวกหมูยอด้วยนะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนๆจิ้นกันหนักมาก ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ